สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้ก็
เอา
พี่เบนซ์จะไปอยู่ป่านะคะแม่แม่จ๋า วันนี้ก็แดดแรงนะคะแม่แม่จ๋าฝนก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะคะ น่าจะเข้าช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะคะแม่แม่จ๋า
มามามา มา มาเร็ว
นี่พี่เบนซ์ของเรา
มาเร็วมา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 
กระแดงทั้งตัวนะคะ
มาเร็วมา มาแล้วมา ยก มามาอีกมาอีกมา มายกไปเร็ว ใจ ใจอ่ะยกเลย ใส่ดี มาเก็บ ใส่เร็วเร็วเร็ว ใส่ดิบดใส่ เอา เออ มาปะ เก็บใส่ ถุงใส่เยอะเร็ว เก็บใส่บดถุงใส่ ใส่เร็ว ใส่เร็ว ถุงใส่ดิ ใส่ ถุงใส่ไอ้เดี๋ยวมัน เออ จริง
เราก็จะเอาพี่เบนซ์ไปมัดป่านะคะ เพื่อให้ที่นอนพี่เบนซ์ตรงนี้แห้งนะคะแม่แม่จ๋า
ปะไอ้นี่ ปะโย
เพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ที่นอนก็เปียกนะคะ
ถอยวิ่ง ถอย
เราก็จะเอาไปมัดเพื่อที่จะให้ที่นอนพี่เบนซ์แห้งนะคะ
ปะ เก็บประตูไป เวียนมาประตูไปเด้อ ถอยนะถอยปวดยอง ถอยถอย ปวด ใส่ดิ เอ้ยมือ เวียนมาถอยถอยมาถอยถอยปวดสูงเก็บใส่ มาเดี๋ยวมาเฮ้ย เก็บดีๆแม่สนใจโซ่หน่อยพี่เบน ใส่เร็วๆ บนสูงใส่ เออใส่หัวเร็วบนสูง ปลดโซ่ด้วยปลด ใส่เร็วๆ ใส่เร็ว สูงใส่ดีๆแม่ ใส่เร็ว ใส่บนสูงใส่ ใส่ ใส่เองก็ได้ ถอยเก็บบนสูงนี่ ใส่เร็วรีบไป ถอยเอ้ยโดนหลังคาใส่ เร็ว ไปเก็บจานเลย เอานิ่งเอานิ่ง
วันนี้พี่เว้นจะไปอยู่ป่านะคะเรากำลังแต่งตัวนะคะไป
เอา
ก็ดินนะคะดินก็เนื่องจากว่าฝนตกนะคะแม่แม่จ๋ารถก็ยังมาไม่ได้นะคะ
ถอย
ยังเอามาไม่ได้นะคะ บรรยากาศนะคะก็น่าจะเข้าสู่นะคะเหมือนปลายฝนต้นหนาวนะคะแม่แม่
มาไปฝนตกเลย
วันนี้พี่เบนก็ไปอยู่ป่าอีกเช่นเคยนะคะ
มา ไปแล้วมา เก็บยัง มามาเฮ้ย มานะมา
ตอนนี้เราก็เอา พี่เว้นอาบน้ำอยู่นะคะแม่แม่
เฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งนู้นก็จะเป็น พี่แก้วนะคะแล้วก็พี่เป๊ปซี่นะคะ
มาแล้วครับมา
พี่แก้วกับพี่เป๊ปซี่ก็กินหญ้าอยู่ ในบ้านนะคะ พี่เบนซ์ไปอยู่ป่านะคะวันนี้เพราะว่าที่นอนจะได้แห้งนะคะแม่
ดูนะจะดูอีกด้วย ครับกินเลยครับผม
นี่นะคะ นายจินดานาเซมกำลังกินข้าวนะคะ ข้าวเช้านะคะ
ได้อะไรกินเนาะ
ค่ะ พี่เบนก็เดินมาถึงป่าแล้วนะคะนี่เป็นป่าที่พี่เบนมามัดนะคะเวลาพี่เบนไม่ได้อยู่ ตรงหลักที่บ้านนะคะแม่ๆฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่คำแสนนะคะแล้วก็น้องอันดานะคะ นี่พี่เบนของเรานะคะ ก็เดินมาถึงนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ควานตาก็กำลังมัดพี่เบนอยู่นะคะเราก็เอาหญ้ามาให้พี่เบนได้ทานนะคะแม่จ๋า นี่ก็จะเป็นแม่คำแสนนะคะ นี่พี่เบน เป็นแม่คำแสนน้องอันดานะคะ ก็ตรงนี้มันก็จะเป็นร่มนะคะมีร่มนะคะแม่แม่จ๋านะคะเนื่องจากว่าต้นไม้เยอะนะคะ น้องอันดาเล่นสนุกเลยนะคะนน ก็มัดเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆจ๋าก็ฝากติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ ช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ สวัสดีค่ะ